ก็กราบสวัสดี FC ช่องรันคนฮักหวยทุกคนนะครับผม วันนี้ฮานอยนะครับฮานอยวันที่ 8 แล้วก็ลาวสตาร์วันที่ 8 นะก็มีมาฝากเหมือนเดิม เมื่อวานนะแนวทางเขาเนาะ ก็ใครที่ตาม3นอยหลังก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ3นอยหลังไม่มานะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรนอยรวมซึ่งผมไปเลือกไอ้ตัวเด่น 6 7 มานะครับ ถ้าผมเอา 90 มาน่าจะไปเข้าที่ 02 รอบ 02 เขาออกรอบไหนรอบ VIP นะครับ นะแต่ว่าผมไปเลือกไอ้สูตร 6 7 มานะครับไปเลือกตัวเด่น 6 7 มาให้นะเมื่อวานก็เขาเข้าไปที่ 96 ตัวนี้นะครับก็คือ ตัวเน้นเลยนะครับ96เข้าไปที่รอบ อะไรรอบเฉพาะกิจนะครับ96เฉพาะกิจแล้วก็ไปที่ บน37นะครับ บน37ตัวกลับทั้ง2ตัวเลยนะครับ นะหลังจากนั้นก็ ไม่มานะครับ <coughs> ไม่มีใกล้เคียงเนาะก็ออกเฉพาะกิจ มี17ออกกาชาดนะครับแต่ผมบอกมีแค่72ไม่มี71นะ71ไม่มี3ตัวเกือบแตกนะเมื่อวาน โอ้ยตัวเน้นผมมาหมดเลยเนี่ย96มันอยู่ตรงนี้นะ967แล้วก็จะมี73นะครับ73เนี่ย73ไม่มี8ถ้างั้นก็แตก3ตัวเฉพาะกิจไปเลยนะครับเกือบแตก สังเกตว่าช่วงเฉพาะกิจช่วงนี้เข้ามาดีนะครับ แนวทางส่วนลาวสตาร์นะครับเมื่อวาน ลาวสตาร์ออกไปที่อะไรนะครับ22271นะครับ271ก็เกือบแตก3ตัวนะครับจับ2 6 7ให้ออก2 7 1ก็เกือบแตก3ตัว โต๊ดนะครับ2ตัวบนนะครับเมื่อวานมาบน วิ่งรูด6กับ7นะครับมานะครับ ลาวสตาร์เราก็2วันติดจาก12ก็มา71นะครับ71มาดี เมื่อวานนะวิ่งรูด6 7ผมก็มั่นใจอยู่นะว่า7 6หรือ7จะมานะ ตัวเน้นไม่มามาตัวรอง71นะมั่นใจ6 7ไปออก217 271แทนโอเคอ่ะ มาดูกันวันนี้นะครับสำหรับวันนี้แนวทางเขาจะมาตัวไหน ผมจับสูตรเดิมสูตรนี้ให้นะครับก็ น่าจะเข้าไปที่รอบหลังมากกว่ารอบบนนะครับผมก็คือรอบแรกนะรอบ น่าจะเข้ารอบหลังด้วยนะเพราะว่าเอาสูตรนี้มา คือถ้าผมเลือกอีกสูตรหนึ่งมาปุ๊บเหมือนมันจะมาเฉพาะกิจ กับกาชาดเยอะไปนะครับแต่ถ้าลงหมดนี่เข้าทุกรอบนะเนี่ยผมพอดีเดี๋ยวผมต้องไปเลือกดูแล้วแหละว่าสูตรไหนควรจะมาเฉพาะกิจสูตรไหนควร จะมา หลังนะครับผม ปกติ VIP อะไรประมาณนี้อ่ะ รอบนี้ผมจับสูตรนี้ให้นะครับน่าจะมีหลุดถึง VIP แน่ๆนะครับ วิ่งรูดวันนี้ผมให้ไปที่5กับ6นะครับลาวไม่ใช่สิ ฮานอยนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5กับ6นะครับฮานอยนะ5กับ6เน้นเลย สูตรนี้ชนกันเยอะมาก5 6ไม่หลุดนะครับ ย้ำว่าไม่หลุด อยู่ที่ว่าจะเข้าทุกรอบเลยหรือเปล่าจะประเดิมตั้งแต่เฉพาะกิจ กาชาดรวม ยาวไปถึง VIP ได้ไหม นะครับจะหลุดถึงรอบนู้นได้ไหมแต่คิดว่าถ้า เอาสูตรนี้มาน่าจะหลุดถึงนะครับน่าจะหลุดถึง พิเศษปกติ VIP เลยนะครับ5 6ตัวเจาะนะครับ52 53 62นะครับ63 56 57นะครับ67ช่วงนี้มาดีนะครับ72 73นะครับ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนด้วยหรือเปล่านะครับก็คือ8 9 10นะครับวันตรุษจีนนะเข้าสู่ ตรุษจีนอย่างเต็มตัวนะครับ3วัน8 9 7แล้ววันนี้วันที่8ด้วยนะครับ วันที่8มี8ไปไม่มีแต่คิดว่า6กับ7น่าจะมีหลุดมาแล้วนะครับ5 6 7เลขช่วงนี้มาดีมากนะครับ โดยเฉพาะ6กับ7เนี่ย5 6นี่ก็มาบ่อยเหลือเกิน6 7เนี่ยมาบ่อยเหลือเกินนะครับ7อะไร7อะไร เมื่อวานก็3 7ไปแล้ววันนี้มาได้ไหมมาได้วันนี้อาจจะหลุดไปถึง รอบปกติเลยนะครับ3ตัว3ตัวผมจับให้ตัวนี้เลยนะครับ วันนี้วันที่8ด้วยนะครับ 8 3 7ไม่มี หลักร้อยมันจับ8ในนี้ไม่มี8แต่จับ8ให้นะครับ3 6 7นี่ แล้วก็2 6 7จับให้แบบนี้ขอให้หลุดมานะครับ8 3 7 3 6 7 2 6 7นะครับก็มี7เป็นตัวเด่นข้างหลังนะครับผมไอ้วิ่งรูด5 6แต่ไปเน้น7ข้างหลัง <laughs> มันมี7แน่ๆนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าจะมานะครับ5 6เป็นตัวชูโรงนะครับ อาจจะเป็น6อะไรนะครับ5กับ6 6 7ไหมนะครับตัวเน้นนะ6 7 3 7 7 3 5 6ตัวมันเองด้วยนะครับวันนี้น่าจะมาด้วยนะครับตัวเด่นในขนาดนี้แล้ว มีอะไรอีก52นี่52 53 62 63 62อ่ะผมจับให้นะครับ67 73 56 62 52นะครับ63ก็สวยนะจับ3ตัวให้แต่ไม่ได้จับเน้นไปอ่ะไม่เป็นไรอยู่ประมาณนี้ยังไงก็ ลุ้นทุกตัวอยู่แล้วนะครับลุ้น67 73 56 62 56วิ่งรูด56คิดว่าน่าจะมานะครับ56มี52มี62 56ตัวเด่นแล้วก็มี67 73มาด้วย7มาจากไหน7คิดว่าน่าจะมีด้วย นะครับเพราะเป็นวันตรุษจีนช่วงนี้6กับ7ไหลมาดีนะครับทิ้งไม่ได้นะครับ8ก็จับมาให้ด้วยหลักร้อยเผื่อเข้ามานะครับ ถ้าเกิดมา38เราเอา7ใส่อันนี้ก็ดีนะครับเกือบมันก็จะได้มา ได้ปังๆกันทั้ง3ตัวเลย อ่ะ วันนี้อย่าลืมนะครับ5 6 7 8ในเลข4ตัวนี้น่ามองมากเลย ส่วนลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ขอเปิดข้อมูลนิดหนึ่งลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้วิ่งรูดไปที่3กับ4นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี3กับ4นะครับ3กับ4ตัวเจาะนะครับตัวเจาะของลาวสตาร์นะ 37นะครับ38นะครับ47นะครับ48 35 36 68นะครับ67 57แถมอีกตัวหนึ่งก็คือ78อาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับ10ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ว่า วันนี้เป็นวันจุดเริ่มตรุษจีนด้วยเพราะฉะนั้น ระวัง7กับ8 <laughs> ระวัง7กับ8สังเกตไหมว่าผมไม่ทิ้ง7เลยนะถึงอาจจะสูตรอาจจะเด่น5 6แต่ว่าผมมี7มาแซมด้วยเพราะอะไรมี8มาแซมด้วยเพราะอะไรเพราะวันนี้ผมเกรงจริงๆนะครับ7 8อาจจะมีนะครับ นะถ้าตัวนี้หลุดนะครับก็คือ7 8 3ตัวผมจับให้2ชุดนะครับก็คือ7 3 8กับ6 3 8นะครับ ไม่ชอบ6หลักร้อยเอา3 6 8ได้นะเพราะว่าผมจับให้อยู่นะก็เอาตัวเด่นในตัวนี้มาจับให้ นะครับผม7 3 8กับ6 3 8เมื่อวานออก3 6 8นะครับวันนี้ลาวสตาร์อาจจะมาได้ที่6 3 8ก็ได้ช่วงนี้เขามาดีนะครับ6 7 8นะครับเด่นเลยนะ37 38นี่ลอยจ๋ามาเลยนะครับ48อีกตัวหนึ่งนะครับชอบนะครับ37 38 48แล้วก็ อะไรอีกสักตัวนะครับ48แล้วก็ต้องมี ตัวระวังเลยนะครับวันนี้78นะครับ78 68นะครับ1 2 3 4 5 3 7 3 8 4 8 6 8 7 8สังเกตว่าผมชอบ7กับ8มากเลย <laughs> เน้น7กับ8วันนี้อะ ระวัง7กับ8มาคู่นะครับ7 3 8เนี่ยอาจจะมาคู่กัน6 3 8นะครับขอให้มาตัวเจาะนี้นะครับ ไม่ได้จับ9นะในสูตรไม่มี9มี8นะจับ8ไปกับ7โอเคนะครับผมน่าจะ ปังกันทุกคนสำหรับวันนี้เนาะ ทุกคน ก็ขอให้โชคดีกันนะครับสำหรับใครที่ชอบลุ้นเป็นแค่แนวทางนะครับก็เป็นแค่แนวทางจริงๆนะครับ <laughs> ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางไม่ได้การันตีว่าจะมานะครับผมก็วิเคราะห์ไปตาม ตัวเลขจากสูตรที่ได้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกของช่องก็ขอบคุณมากนะครับผมที่คอย support ช่องตลอดมานะครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆต้อนรับตรุษจีนวันนี้ปังตั้งแต่ลาวสตาร์ยันฮานอย แล้วก็รอบดึกนะครับรอบดึกเมื่อคืนจับพลาดนะครับทั้งลาวกาชาดลาวสตาร์ VIP เข้าแค่ตัวเด่นแต่ตัวเจาะ พลาดนะครับก็ขออภัยจริงๆสำหรับ เพื่อนๆในกลุ่มไลน์นะครับแต่สำหรับวันนี้เอาฮานอยลาวสตาร์เอา2แนวนี้ไปก่อนนะครับผม ลาวพัฒนาเอาไว้เมื่อวานจะได้84 85มา86กับ83เขาแตกตรงนั้นรอบก่อนจับ ไม่จับอะไรไม่จับ63มี62 64 65ออก63เมื่อวานจับ84 85เน้นเลย84 85ออก83ข้างๆกันกับ86เพิ่มมาอีกเอาโอเค <laughs> เมื่อวานนี้8มาแบบ จริงนะครับต้อนรับปี ต้อนรับวันตรุษจีนนะครับ8มาดีนะครับวันนี้ก็มองดูอีกนะครับ นึกใจใส่38เมื่อวานออก38มันไส้จัดเลยครับ <laughs> วันนี้ <laughs> อ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับ การติดตามนะครับขอบคุณครับ